ขอบุญกุศล เทพเทวา ต่อไปนี้ ข้าพเจ้า จะไม่เป็นโรค ระแวงอีก รักมากไม่เอา รักน้อยๆพอ รวยไหม ทำอะไรเนี่ย เออต้องสอนลูกหลานเลยนะ
ลอตเตอรี่ได้แล้วอย่าเพิ่งเก็บนะครับถือไว้ก่อนนะครับลอตเตอรี่นะครับ
ถูกหกล้านคือกี่ล้าน สองล้าน ถูกหกล้านคือกี่ล้าน เออ คนต่อห้าล้านนี้ เออเบอร์ไม่ต้องขายที่ทำไม เออ ขายที่ได้ไปแล้วรู้ตัวว่าได้อะไร อั่งเปาเทพเนี่ยเธอต้องทำยังไง เนี่ยถูกหกล้านคือกี่ล้าน เออ ฮะ อะไรนะ ใคร ไม่ใช่ให้กี่ล้าน เออ ดีเลยมั้งเธอต้องบ้านใหม่ อ้าวทำไงยุในร้อย เออขับได้สามเหล่า
ครับ
อ้าว ชื่นใจไหม
จานจานอีกคนหนึ่ง
ชื่นใจไหม
พี่มานี่เลย
รวยไหม
พี่ไปนี่
เฮงไหม รักไหม
มานี่ดิพี่มานี่ไม่ได้ข้างหลังจานอีกคนหนึ่งครับ
อย่าอย่าคิดเยอะอ่ะพูดต่อรักมาก ทุกข์มาก รักน้อย ทุกข์น้อย ไม่มีรัก ไม่มีทุกข์ เนี่ยเนี่ยจะฆ่าตัวตายเพราะความรักมันจะต้องระวัง ห้ามช็อกแล้วพ่อ ช็อกไหมอ่ะหกล้านอ่ะ
ไม่ล็อก
อ้าวอะไรมา หายใจไหนไม่ได้ หายใจไม่ได้ หายใจไม่ได้ก็บอกกันนะ ปีใหม่จะได้ไม่ต้องไล่แล้ว คนวาจาดี ไหน คน
ถือไว้ก่อนนะครับลอตเตอรี่ถือไว้ก่อนนะครับอย่าเพิ่งเก็บนะครับถือไว้ก่อน
อยากเรียนรู้ แสดงมีคนห้องในนี้ ว่าวันนี้ตาไม่แจก สวัสดีครับทำไงลูก ลูกหลาน
ได้ ได้ได้ไหม
กรรมการ
เร็วเร็วเร็ว
เร็วสิเร็วสิยืนอยู่ตรงนี้ก่อนดิจะได้รวยเขา
อืม
ทุกท่าน สารคราชสมทบทุนเพื่อการศึกษาสองหมื่นนะ สาธุได้สาธุ อ่ะทุกคน ชูลอตเตอรี่ขึ้นเหนือศีรษะหันเลขมาทางอาจารย์จำไว้นะใครที่ได้ลอตเตอรี่ไป เธอต้องเอาไปท่องที่บ้าน ห้องอะไร ห้องว่าขอให้เลขหมุนเลขนี้ออกมาเลขอะไรเธอต้องท่องตัวเลขนั้นเธออะ เหมือนเธอนึกถึงใครอ่ะสังเกตดิไอ้คนนี้ก็จะโทรหา แต่อย่าไปนึกถึงไอ้พวกนั้นนะไอ้ที่ชอบขอตังค์อย่าไปนึกถึง ชูสูงนี้ณ บัดนี้ข้าพเจ้าในทางมืออันแห้วแห่งสารวัฒนราชสิทธาสิทธิ์ได้นำมาลอตเตอรี่ปิดท้ายปีสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดของศาลนาคราช ที่จะถูกวันที่สองเดือนมกราคมสองพันห้าร้อยหกสิบแปดขอให้ท่านได้ชูสูงสุดเหนือศีรษะของท่านที่เทวดาอารักษ์เห็นแล้วก็ขอให้ผ่านเป็นเลขมหามงคลไปถึงบ้านท่านและขอให้ท่านรวยเฮงรวยไหม เฮงไหม ปังไหม หมดหนี้ไหม เหลือกินไหม รวย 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 โอเค เออ เออเออ ไหว เออ มาแค่นี้ อะไรบ้าง คุณหมอ เออน้อยน้อย นี่
ถ่ายภาพร่วมกันนะครับถ่ายภาพร่วมกันหน่อย
ทุกคนยื่นอกเลยยื่นอกถ่ายรูปเพื่อการศึกษาแล้วมีด้วย ดีใจไหม เออ สวยสวย โอเค
พี่นาจับน้องก่อนเออจับน้องก่อนแป๊บหนึ่ง
ในวันนี้ข้าพเจ้าในสักใจแก้ว
มองกล้องนะครับมองกล้องนะครับ
แห่งศาสตร์นาคราช ทุกท่านที่ทำอย่างนั้นข้าพเจ้า ทำบุญ ทอดพระป่า โรงเรียนหนองกระทุ่ม ไม่ได้คิดอะไร เพื่อสร้างบุญ เท่านั้น แล้วแต่ คณะครู โรงเรียน จะใช้ประโยชน์ เงินของข้าพเจ้า จะด้วยประการใด พวกข้าพเจ้า ไม่ยึดติด เพียงแค่ สร้างบุญ สละทรัพย์ เพื่อแผ่นดินนี้ ที่ข้าพเจ้า ได้เกิดมา จะเป็นเงิน เล็กน้อย แต่ด้วย หัวใจ ที่มีความจริงใจ ปรารถนาบุญทั้งหลาย และบุญวันนี้ ได้สำเร็จ ไปทั่ว จักรวาลนี้ ขอให้ลูกหลาน ตั้งใจเรียน ก็พอแล้ว เป็นคนดี ของประเทศ พวกข้าพเจ้า ก็พอใจแล้ว สาธุสาธุสาธุ สาธุการทำบุญค่อย